สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของงวดวันที่ 3 สิงหาคม 2564 นะคะ ก่อนไปชมเราก็มาดูผลก่อนนะคะวันที่2เนาะพี่น้องจ๋าพิเศษบนออก 02 นะคะ ล่าง 07 วันนี้ 0 มาเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันมี 0 นะคะ ส่วนตัวเจาะไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็หลุดไปเนาะ ส่วนปกติออก 24 นะคะ พี่น้องจ๋า424 เนาะ เด่นที่ 4 มานะคะ ตารางกำลังวัน 4 ก็มานะคะ24 เข้าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าชุดกันเนาะ ส่วนล่าง 82 82 น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันมี 8 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดจ้ะพี่น้องจ๋า VIP 301 01 ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ 68 ก็หลุดนะคะน้องหวึงมีแต่ 61 63 66 เนาะ68 ในตารางกำลังวันมีนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ตัวเจาะก็เข้าเฉพาะ 24 เนาะเข้าตรงๆคู่เดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับผู้ที่ตามสูตรวัดใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ พี่น้องจ๋า2564 เนาะ ของวันที่ 3 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 3 สิงหาคม 2564 นะคะ สำหรับแนวทางฮานอย สูตรวัดใจนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ รอบนี้น้องหวึงจะให้ 3 ตัวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าพี่ๆ FC ขอมาเนาะ น้องหวึงก็เลยคำนวณ 3 ตัวให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อเป็นแนวทางนะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ สำหรับ ของวันที่3นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจเนาะมาดูกันนะคะ สูตรวัดใจน้องหวึงก็จะให้เด่นที่3กับ9นะคะ3กับ9วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาเจาะ3กันเนาะ3ก็จะมี30นะคะ35 37ส่วน9ก็จะมี91 92 94เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงก็ลดไปตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันก็จะมี22 47แล้วก็41นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือชุดกันนะคะ แล้วก็มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยดู3ตัวเนาะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมี2นะคะ มี0 7 1นะคะ ใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับคู่ให้ก็สามารถดูในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนชุด3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี194นะคะ835 652ค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจงวดประจำวันที่3สิงหาคม2564นะคะ น้องหวึงก็ให้เด่นที่3กับ9วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็วันนี้ก็มีชุด3ตัวเพิ่มมานะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ